วันนี้ที่ชุมชนมีการจัดงาน เลือกตั้งประธานชุมชนใหม่ วันนี้ก็เลยจะพาคุณนายออกไปเลือกตั้ง โดยว่าหน่วยเลือกตั้งอยู่ใกล้ วันนี้ก็เลยพาคุณนายเดินไป เมื่อเข้าคูหาก็ไปดูรายละเอียดของการระเบียบการของเทศบาลสักหน่อยว่าของเราชุมชนไหน ลำดับที่เท่าไหร่ เวลาไปเลือกตั้งก็จะได้ จำรหัสจำเลขชุมชนได้ วันนี้ของเราก็จะอยู่ที่หน้าสนามกีฬาฟุตบอล ยาเทียม เมื่อหมดเวลาลงทะเบียนเจ้าหน้าที่ก็จะทำการ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ลงลำดับหมายเลขของผู้มีสิทธิสมัครเลือกตั้งในครั้งนี้ โดยการนำเสนอชื่อจากประชาชนในชุมชน ที่อยู่อาศัยด้วยกัน เจ้าหน้าที่ก็จะให้ดูบัตรแล้วก็วิธีกากบาท แล้วก็แจ้งว่าบัตรดีบัตรเสีย ควรจะเป็นแบบไหน ถ้าใครสงสัยหรือข้องใจอะไรก็สอบถามได้เลย เจ้าหน้าที่ก็อธิบายได้ครบถ้วนนะ และเมื่อถึงเวลาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็เข้ายื่นบัตรที่คูหา ให้เจ้าหน้าที่ตรวจชื่อบัตร พร้อมให้บัตรเลือกตั้งเพื่อเข้าคูหากาเบอร์ที่ตัวเองชอบ ก็จะทำแบบนี้ทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง จนครบทั้งหมดถึงจะมีการนับคะแนน
คนสุดท้าย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ทำการปิดหีบและเปิดนับคะแนนกันที่หน้าคูหา บัตรก็มีทุกแบบไม่ว่าจะเป็นบัตรดี บัตรเสีย บัตรเลือกข้ามขั้ว จนได้ครบทั้งหมด เจ้าหน้าที่ก็ทำการรวบรวมคะแนน เพื่อหาผู้ชนะ และเมื่อคะแนนออกมาเราก็ได้รู้แล้วว่าใครได้เป็นประธานชุมชนคนใหม่ ก็ขอให้ประธานชุมชนคนใหม่ตั้งใจทำงานนะครับ เพื่อลูกบ้านหรือว่าชุมชนของเราจะได้พัฒนาและก็เข้มแข็งสามัคคีตลอดไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถูกใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ